ก่อน ยิ้มก่อนยิ้มก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนดูหรองเหรงนี่วันนี้ไปปลูกผักมาทุกคนเหรอดูพี่ส้มตอนนี้หยอพี่ส้ม วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราพอตอนพักกันนะเออวันก่อนพอไปแล้วมาไปคลักไตห้อง <laughs> จออ้วนกันไปโนชัดรูมาร์กถึงกาเออวันนี้ใช่ไหมซ้อมซ้อมรูที่ว่ามาเจาะเข้า ซ้อมรูเสร็จหนึ่งกาทีนี้พอลงไม้พักกันนะแต่นี่ได้กินนะนะพี่จอมนะพี่ต้มอยู่ยังไงอะทำไมอ้อยหมาก็ไปทำลายของคุณแม่อะ
มัน
ทำไมพี่ส้มนิ่งจังอะพี่ส้มช็อกไปเสียแล้วเหรอหืม
จักจักจัก
พี่ส้มไม่ใช่ช็อกแบบนั้นช็อก <laughs> พี่ส้มพี่ส้มช็อกไปแล้วเหรอ อืมเฮ้ทุกคน พี่ส้มมันล้อนะทุกคนนะถึงพี่ส้มมันเป็นแมวนิสัยดีนะเธอฉันจะบอกว่าพี่ส้มมันนิสัยดีว่าลูกชาวบ้านหมา <laughs> ลูกชาวบ้านนั้นมันดีต่อนะ พอกับแมวด้วยกันนะมันยับเยินนะแต่พี่ส้มมันคือกับแมวค่ะมันไม่เอิดกับคนก็คือน่ารัก น่ารักไอพี่ส้มมันทุกคนมันไม่อยากมีผีมีน้องเข้าใจไหมไม่อยากมีผีมีน้อง <laughs> อยากเป็นลูกคนเดียวแต่มันเป็นไม่ได้พอตอนเดียวก็เอามันมาซัดแว้น ก็ มีแมวอยู่ตั้งสามตัวสี่ตัวแหละที่บ้านนั้นโอ้คิดถึง
โมโหหมามี
อืม ไม่หรอกเขาตกใจน้องเบสเสียงดังน้องเบสดังทั้งวัน
ไข่มัน ไข่มัน
มองแม่งนั่นเลยนี่ไปปลูกผักมาได้แค่เดียว เราชอบอยู่แบบชนบทอ่ะทุกคนเออมันสบายใจ เลยนี่ พี่จอม พี่จอมพี่จอมพี่จอมน่ารักจัง นี่ทุกคนเจ้าหนูโต้ ไอเด็กชายโต้โต้ทุกคนเด็กชายโต้โต้มาแล้วเจ้าหนูโต้มาแล้วหล่อไหมหล่อไหม เอ๊ะหล่อหรือเปล่าเลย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 น่ารักน่าเห็นดูแต่เธอนี่หื ถึงขี้คลาดตาข้าวหมากเธอในชีวิตที่เลี้ยงแมวมาไอ้หนูโตขี้คลาดตีสุดเลย เธอ เธอลูกนวลก่อนที่มีแต่ดูก ฮัลโหลเธอเล่พุง <laughs> เธอ ไอไรนี้ ไอไร นี่ตัวไอไรนี่ทุกคนตัวไอไร <laughs> เธอฉันมึงปลูกผักเสร็จนะอีกามาอาบน้ำถึงว่าเออพี่ส้มอยู่ใต้วิดีโอพี่ส้มกับบอดี้ก่อน เธอเธอแลลูกทอฉันนี่ ฮัลโหล อ่าเต๋อเต๋อ ให้แล้วทุกคนเออให้ค่ายแล้วเนียนรอรอแต่ว่าเราวันยาบน้ำให้ลาให้พวกผิวนั่งไรปันเนียที่ว่าเรือนนั้นแต่ว่าอย่างอาบไม่ได้เพราะแมวมันแห่ ตอนแรกว่ามันคายเอออย่าเพิ่งอาบพอรู้ๆมันอย่างแห่อยู่เลยอ่ะเดี๋ยวพอฉีดน้ำอาบก็ถึงโดดผ่อนขี้คาดก็ไปเลยเดี๋ยวให้แมวคุณรักเดียวกับเรา อะไรเราคุณหมามี่ก็พูดไปเรื่อยนี่หมามี่หุบปากไม่ได้เข้าใจไหม หนูท่อก็อย่าคิดมากเลยลูกอุดหูไว้อุดหูไว้ นี่เธอวันก่อนเราชั่งโลแปดใช่ไหม วันนี้น่าจะช่องโลติดแหละทุกคนเนอะ ให้กินอาหารเปียกแล้วก็อาหารเม็ดแล้วก็นอาน้ำแล้วก็ไอ้พวกปลาต้มปลาต้มมันทุกคนเราต้มน้ำเปล่านะและเราก็ไม่ได้ให้กินทุกวัน เราให้กินอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งนะแล้วแต่ว่าเราได้ไปลาดไหมเราไม่ได้ห้าปลาเองนะทุกคนเราซื้อจากในลาดแต่แม่ค้าเขาน่ารักไงแม่ค้าเขาน่ารักแม่ค้าเขาว่าเออซื้อให้แมวก็คือเขาหลอดนายสามโลรอยเด็กสมัยเลี้ยงแมวเด็กเจ็ดปีแล้วเนาะปัจจุบันนี้ก็ยังใกล้สามโลรอย เธอเธอไม่ต้องแลอะไรเธอแลพุงนี้เธอแลพุงหนูท่อนี้ กับลูกชาวบ้านบรรปลือมั่งใกล้เคียงกันแล้วไหม ฮะใกล้เคียงกันแล้วไหมทุกคนแลตี รอติดตามนะทุกคนหนูท่อของฉันกลายเป็นแม่ท่อแล้วโอ้ไม่ใช่มันตัวผู้นี่นะ